สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับ คลิปนี้นะครับแน่นอนก็ตอนนี้เนี่ยเกมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็จะมีแพ็คนี่ฮะ Iconic Moment ของ Juventus ครับหรือว่า Juve นะครับนำโดยนี่ฮะเดลปิโลนะครับน่าจะตัน เก้าสิบเก้า ตัวนี้มีเน็ตเวทด้วยนะครับแล้วก็ปิโลซึ่งผมค่อยมาแอบเปิดแล้วกันนะครับผมน่าจะไม่อัดคลิปหรืออยากให้ผมอัดก็กดหนึ่งมาถ้าอยากให้ผมอัดลงนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาเปิดสองแพ็คก็คือแพ็คของ Player ประจำสัปดาห์นะครับ Player of the Week ประจำสัปดาห์แล้วก็แพ็คของ Fans' Choice ซึ่งดูที่แพ็คนี้ก่อนนะครับแพ็คสีเขียวเนี่ยพื้นหลังสีเขียวนะครับก็ตัวดีเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับฮาซาเนี่ยก็ดี นะครับแฟรงกี้เดยองอีกนะครับเก้าสิบเจ็ด มีอาราบาครับใครที่พลาดจากแพ็คเมื่อก่อนนะครับแพ็คบาเยิร์นครั้งที่แล้วเนี่ยก็มาให้เปิดอีกแล้วนะครับก็มีนี่ฮะกวาดาโดก็ใช้ได้นะแบ็คขวาของยูเวนตุสครับแล้วก็นี่ฮะเฟลิกหน้าตามของแอตมาดริดแต่ที่ผมอยากได้มากๆนะครับก็คือนิกโป๊ป เอาเป็นว่าถ้าตกอังกฤษนิกโป๊ปตัวเดียวเนี่ยถือว่าจบเลยนะก็ไปทีละแพ็คดีกว่าเอาแพ็คนี้ก่อนนะครับจัดไป แล้วเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของแพ็ค Fans' Choice นะฮะขอตกอังกฤษ โอ้โหไปขอข้ามเลยนะครับตัวนี้อ่ะได้ข่าวว่าดีอยู่นะผมเห็นในกลุ่มโพสต์ว่าดีอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้จักข้ามไปก่อน นะครับมาเหลือสองครั้ง มาครับแบบเร็วๆเราจะไปเปิดแพ็ค Fans' Choice นะไฮไลท์ของเรานะครับตามล่าพี่โด แล้วอังกฤษไหม โหไปอิตาลีว่ะใครวะ อืมแบ็คขวานะของยูเว่กวาดาโดฮะ ก็ถือว่าเสียดายนะผมอยากได้นิกโป๊ปอ่ะ ขอนิกโป๊ปเลยไหม ขอนิกโป๊ปตัวเดียวเลยจบ ไปฮะเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นแพ็ค Fans' Choice กันนะ มาครับจะตกที่ ที่ โอ้โหไม่ได้นิกโป๊ปอ่ะอยากได้นิกโป๊ปอย่าบอกตัวซ้ำนะโอ้โหไปโรม่าเลยบอลทอง โคตรแย่ โคตรเจ๊งอ่ะ คือโอ้โหนี่นักเตะเก่ามาดริดนะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิด มาฮะเหลือ หนึ่งพัน ทองเราจะไปลุยแพ็คของ Fans' Choice ซึ่งแพ็ค Fans' Choice เนี่ยผมบอกเลยว่าเปิดเถอะนะครับถ้ามีทองคุ้มแน่นอนนะครับนำโดยโรนัลโดนะครับเซียเซเว่นหลังก็มีคูลิบาลี่อีกนะครับโกดินนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับใครแบบต้องการทำ full แอตมาดริดเมื่อก่อนก็ทำได้มีคิโมอิบิเล่อีกนะครับไม่มีโมบิเล่ด้วยนะครับกองหน้าลาซิโอนี่นะครับ ลูกากูก็มา คือลูกากูนะครับสำหรับคนที่แบบชอบนักเตะที่มีความเร็วหม่งบอลได้ความแข็งแกร่งเนี่ยตัวนี้เลย และก็ดูวานสปาต้าเนี่ยก็ไม่แย่นะครับแข็งโป๊กเหมือนกันตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไหนจะสลาตันอีกนะครับเดอะก็อดของเราก็มาฮะไม่พูดเยอะนะครับจัดไปครั้งแรก ขอแบบดีๆนะครับสโมสรละหนึ่งคนครับ จัดมา แล้ว โอ้โหใครวะเนี่ยทีมอูดิเนเซ่เหรอ เดปาเหรอ อยู่อาเจนมาตัวเนี้ย น่าจะใช่นะ ใช่เลยฮะมาครับ เหลืออีกเก้าครั้ง ซึ่งแพ็คนี้เนี่ยมีนักเตะเก่าอาร์เซนอลด้วยนะก็คือเชวินโญ่นะครับตัวนี้เคยอยู่อาร์เซนอล ฟองลิเบรี่เนี่ย ก็เอาเรื่องนะสำหรับเมื่อก่อนบาเยิร์นมิวนิกนะครับใครอยากทำ full team ก็ล่ากันได้มาฮะ ลุยครับจะได้พี่โดหรือเปล่า ต้องลุ้นครับ แล้ว ยังไงขอแบบเสื้อขาวๆมา ขอขอขอข้ามเลยนะฮะโอ้โหบอลทอง ตัวสุดท้ายเลยปะเนี่ย อือหือ มาฮะเหลืออีกแปดครั้ง จัดไป มาฮะ ตัวท็อปยังไม่ออกเลยนะตอนนี้แถวบนเนี่ยยังไม่ออกสักกระตัว ขอโรนัลโดได้ปะอยากรีวิวอะ ใครโอ้โหกาเดล่า อือหือซามโดเรีย คืออะไรครับเนี่ย แถวบนเนี่ยยัง ยังไม่ออกเลยนะ มาฮะ ขอใครก็ได้ ขอไม่ซ้ำด้วยนะครับขี้เกียจเอาตัวซ้ำมานะครับจะได้ใครครับ ลุ้นนานเหลือเกินเดี๋ยวนี้ โอ้โหเอดินเชโก้จัดไปผ่านไปโรม่า เอดินเชโก้ครับ มาต่อเนื่อง แล้วจะได้ใครครับพี่โดหรือเปล่าแถวบนยังไม่ออกนะตอนนี้ แถวบนครับขอแถวบนสักตัวหนึ่งก่อนมาปลอบใจฮะ แล้ว โอ้โหสลาตันปะเสื้อแดงๆอย่างนี้ สลาตันอิบราฮิโมวิชครับ เอาเรื่องนะครับแถวบนยังไม่มา แต่ขอลูกากูได้ไหมเพราะว่ามีปัญหากันไง ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย จัดมา ลูกากูต้องมาและสลาตันตามมาเนี่ย นะครับลูกากูต้องมา แล้วจะเป็นใครครับ ขอพี่โดได้ไหมโอ้โหบอลทองข้ามเนี่ยฮะ คือไปให้ไวนะ เหลือสี่ครั้งครับ พี่โดจะมาจุติในราชหรือเปล่านะครับจัดมา คูลิบารี่ก็ได้นะครับลูกากูก็ได้มาเหอะ แถวบนสักคนหนึ่ง นะครับ แล้วโอ้โหบอลทองอีกแล้ว ต้องเสียเท่าไหร่ครับเนี่ยถึงจะได้ นะพี่โด มา ลุยครับ ขอพี่โดได้ไหม โรนัลโดอะครับ มาลายยูเวนตุสครับ แล้ว โอ้โหคูลิบารี่ก็ยังดีก็ยังดีคูลิบารี่มานะครับก็ถือว่ายังดี นะครับแต่อยากได้พี่โดเหลือสองครั้งแล้วครับ ขอพี่โดได้ไหม นะครับมาฮะ ขอโรนัลโดไม่ก็ลูกากูนะครับลุย จะได้ใครครับ ขอตัวดีๆหน่อยนะ ขอตัวดีๆหน่อยนะครับโคนามิ แล้ว โอ้โห เบอร์เก้าซาซัวโลปะชุดอย่างนี้ ใครวะ แล้ว โอ้โห ไม่รู้จักนะคนนี้นะ มาครับครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายครับ กับพี่โด จะมาหรือเปล่าครับ แต่ผมยังไม่ได้ตัวซ้ำเลยนะ ก็ถือว่าดวงดีอยู่นะ จัดมา แล้วยังไงครับ โรนัลโด โรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น ซี ซี โอ้โห ตัวซ้ำ ไม่น่าพูดเลย ว่ายังไม่ได้ตัวซ้ำ มาเฉย มาเฉย คืออะไรครับเนี่ย ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็ไปแอบเปิดเหมือนเดิมนะครับ น่าจะเอาแพ็คยูเวนตุสนะครับ Iconic สักคนหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม และไงเดี๋ยวมาถึงคลิปหน้า ขอบคุณครับ